พระธรรมมัทธิวบทที่สิบเอ็ด หลังจากตรัสสั่งสาวกทั้งสิบสองคนจบแล้ว พระเยซูก็เสด็จจากที่นั่นไปสั่งสอนและเทศนาในเมืองต่างๆของแคว้นกาลิลี ขณะนั้นยอห์นถูกจองจำอยู่ในคุก เขาได้ยินข่าวเกี่ยวกับพระราชกิจของพระคริสต์ เขาก็ส่งสาวกของเขามาทูลถามพระองค์ว่าท่านคือผู้ที่จะมานั้น หรือเราจะต้องคอยผู้อื่น พระเยซูตรัสตอบว่า จงกลับไปรายงานสิ่งที่ท่านได้ยินได้เห็นแก่ยอห์น คือคนตาบอดมองเห็นได้ คนง่อยเดินได้ คนโรคเรื้อนหายจากโรค คนหูหนวกกลับได้ยิน คนตายแล้วเป็นขึ้นมา และข่าวประเสริฐได้ประกาศแก่คนยากไร้ คนที่ไม่สูญเสียความเชื่อไปเพราะเราก็เป็นสุข ขณะที่สาวกของยอห์นกำลังจะจากไป พระเยซูก็เริ่มตรัสกับประชาชนเกี่ยวกับยอห์นว่า พวกท่านออกไปดูอะไรในถิ่นกันดาร ดูต้นอ้อลู่ตามลมหรือ หากไม่ใช่ ท่านออกไปดูอะไร ดูคนนุ่งห่มผ้าเนื้อดีหรือ ไม่ใช่ คนนุ่งห่มผ้าเนื้อดีย่อมอยู่ในวังของกษัตริย์ ถ้าเช่นนั้น ท่านออกไปดูอะไร ผู้เผยพระวจนะหรือ ใช่แล้ว เราบอกท่านว่า ยอห์นเป็นยิ่งกว่าผู้เผยพระวจนะเสียอีก นี่แหละ คือผู้ที่มีเขียนถึงไว้ว่า ดูเถิด เราจะส่งทูตของเรามาก่อนท่าน เพื่อเตรียมทางไว้ให้ท่านล่วงหน้า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ในบรรดาผู้ที่เกิดจากผู้หญิง ไม่มีคนไหนยิ่งใหญ่กว่ายอห์นผู้ให้บัพติศมา กระนั้นผู้ต่ำต้อยที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ก็ยังยิ่งใหญ่กว่ายอห์น ตั้งแต่สมัยยอห์นผู้ให้บัพติศมาจนถึงทุกวันนี้ อาณาจักรสวรรค์กำลังตกอยู่ในความรุนแรง และพวกใช้ความรุนแรงพยายามจะเข้ายึดมัน เพราะว่าหนังสือผู้เผยพระวจนะและหนังสือบทบัญญัติทั้งปวง ได้พยากรณ์มาจนถึงยอห์น และหากพวกท่านเต็มใจจะรับ ยอห์นนี่แหละคือเอลียาซึ่งจะมานั้น ใครมีหูที่จะฟังก็จงฟังเถิด เราจะเปรียบคนในชั่วอายุนี้กับสิ่งใดดี เขาเป็นเหมือนเด็กๆที่นั่งอยู่กลางตลาดและร้องบอกคนอื่นๆว่า เราเป่าปี่ให้ พวกเธอก็ไม่เต้นรำ เราร้องเพลงไว้อาลัย พวกเธอก็ไม่ทุกโศก เพราะยอห์นมาไม่กินไม่ดื่ม พวกเขาก็กล่าวว่าเขามีผีสิง บุตรมนุษย์มาทั้งกินและดื่ม พวกเขาก็กล่าวว่า นี่คือคนตะกละและขี้เมา สหายของคนเก็บภาษีและคนบาป
ผมว่าพี่น้องจะรับข้อคิดจากอ่านอ่านพระธรรมมัทธิวบทที่สิบเอ็ดนะครับข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไรแล้วก็พระเจ้าต้องการจะสอนท่านอย่างไรผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ยี่สิบเก้าครับพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า จงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อมและจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพัก พี่น้องคนต่างจังหวัดก็คงจะรู้จักแอกนะครับแต่พี่น้องที่เป็นคนในเมือง หรือเป็นเด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่รู้จักแอกนะครับ แอกคืออะไรครับพี่น้องเข้าไปดูใน Google ได้นะครับแต่ตอนนี้อธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับแอกเป็นอุปกรณ์ที่วางไว้บนคอของสัตว์ใช้งานเช่นวัวหรือควาย โดยมีวัตถุประสงค์ให้มันลากนะครับหรือเคลื่อนย้าย เกวียนนะครับหรือคันไถ นะให้มันลากไปให้มันเอ่อเราก็อยู่หลังคันไถนั้นแล้ววัวก็จะลากคันไถแล้วก็จะไถนาได้หรือมันลากเกวียนไปแล้วก็นั่งอยู่บนเกวียนนั้นสมัยนี้ก็คงจะไม่ค่อยเห็นกันแล้วยกเว้นในต่างจังหวัดก็ยังจะพอมีอยู่บ้าง ในแง่นี้แอกคืออะไรครับถ้าอย่างนั้น แอกคือภาระหนักครับเพราะว่าถ้าวัวหรือควายไม่มีแอกเนี่ยมันก็คือไม่ต้องทำงานไงฮะมันก็เดินสบายสบายแต่เมื่อเอาแอกไปวางบนคอมันเมื่อไหร่มันก็รู้แล้วครับถึงเวลาที่มันต้องทำงานหนักแล้ว แอกคือภาระหรืองานรับใช้พระเยซูบอกว่าจงเอาแอกของเราแบกไว้ จงเอาภาระและเอางานรับใช้ของพระเยซูมาทำนั่นคือสิ่งที่พระเยซูบอก คริสเตียนทุกคนรอดแล้วต้อง รับใช้พระเจ้าเราไม่ได้รอดแล้วรอดเลยไปสวรรค์แล้วก็จบดำเนินชีวิตแบบชิลๆแต่เราต้องเป็นครับเอาแอกของพระองค์มาแบกไว้เอางานรับใช้ของพระองค์มาทำคริสเตียนทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าและต้องแบกงานรับใช้ของพระเยซู คือสิ่งที่พระเยซูอยากให้เราทำต้องการให้เราทำไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการทำให้กับพระองค์นะครับ พี่น้องครับถ้าเราทำสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำสิ่งนั้นก็จะเหมาะสมกับเราเหมาะกับเชฟของเราเหมาะกับเชฟก็คือของประทานฝ่ายวิญญาณความสามารถใจที่รักในเรื่องที่จะทำนั้นแล้วก็บุคลิกภาพแล้วก็ประสบการณ์เรียกว่าเชฟเมื่อเราทำสิ่งที่พระเจ้านะครับให้เราทำมันก็จะเหมาะกับเชฟของเราและมันก็จะเบาสำหรับเราใช่ไหมครับพระเจ้า รู้ว่าเราจะรับได้แค่ไหนจริงไหมครับพระองค์ก็จะเอาภาระเอางานรับใช้ระดับเดียวกับที่เราจะรับได้มามอบให้กับเราอันนี้ก็คือถ้าเรารับใช้พระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำแต่ถ้าเรารับใช้พระเจ้าโดยเราอยากจะทำให้กับพระเจ้าและสิ่งนั้นพระเจ้าไม่ได้อยากให้เราทำแต่เราต้องการทำให้กับพระเจ้า งานนั้นก็จะเป็นภาระหนักของเราเพราะเป็นไงครับเพราะว่ามันอาจจะหนักเกินไปเราอาจจะเราอาจจะไม่รู้นะครับว่ามันเกินกำลังของเราแล้วก็ตั้งใจ ว่าจะทุ่มเททั้งชีวิตในการรับใช้พระเจ้าจะทำงานหนักเพื่อพระองค์แล้วเราก็พยายามหางานอื่นๆมาทำเพื่อจะได้รับใช้พระเจ้า มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำก็ได้เมื่อมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้อยากให้เราทำมันอาจจะไม่เหมาะกับเชฟของเราเมื่อไม่เหมาะกับเชฟของเรางานที่ควรจะเป็นความสุขงานรับใช้ที่ควรจะเป็นความ สุขก็เลยกลายเป็นความทุกข์นั่นก็คือสิ่งที่บอกว่าถ้าเราจะรับใช้พระเจ้าเราจะต้องทำในสิ่งที่พระเจ้าให้ทำเราต้องรับแอกของพระเยซูไม่ใช่แอกของเราไม่ใช่เราคิดเองแต่เป็นงานรับใช้ที่พระเยซูทรงตั้งไว้จะให้เราทำ เอเฟซัสบทที่สองข้อที่ สิบบอกชัดเจนว่าเราเป็นฝีหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างไว้ในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดีที่พระองค์ทรงดำริไว้ล่วงหน้าให้เรากระทำดังนั้น เราจะต้องค้นหาว่าแอกของพระเจ้าที่พระเจ้าให้เราทำคืออะไรบางคนก็จะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาบางคนก็จะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าใน Marketplace บางคนก็จะเย็บเต็นท์ไปด้วยบางคนก็จะแค่ถวายอย่างเดียวบางคนก็จะหนุนน้ำใจบางคนก็จะไปรับคนบางคนก็จะไปตั้งคริสตจักรแอก ของเราแต่ละคนที่พระเจ้าให้นั้นแตกต่างกันเราต้องรู้ว่าอะไรคือแอกของพระเจ้าที่พระเจ้ามอบหมายให้เราทำอาจารย์ลิกวอร์เรนศิษยาภิบาลอดีตศิษยาภิบาลคริสตจักรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งที่อเมริกาได้บอกบอกว่าถ้าเรานะครับพี่น้องมีงานมากเกินเวลา อาจเป็นไปได้ว่าเราทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้ให้เราทำก็คือเราทำเองก็คือเราทำให้พระเจ้าทำให้เวลามันไม่พอ แต่ถ้าเป็นพระเจ้าให้เราทำพระเจ้าจะรู้ว่าเรารับได้แค่ไหนและพระเจ้าจะรู้ว่าเราต้องใช้เวลาแค่ไหนที่จะทำภาระที่พระองค์ทรงบอกให้เราทำสำเร็จแต่ถ้าเราไปเอามาทำเองเราก็ไม่รู้เวลามันก็น้อยนะเราก็บอกว่าเราไม่มีเวลาคนที่พูดบอกว่าไม่มีเวลางานล้นงานรับใช้ล้นมือเหลือเออไม่มีเวลาทำอะไรแล้วต้องนั่งคิดดูนะครับว่าท่านกำลังทำ ในสิ่งที่พระเจ้าให้ทำหรือท่านกำลังทำให้พระเจ้าถ้าท่านทำในสิ่งที่พระเจ้าให้ทำพระเจ้าให้พันธกิจพระเจ้าให้นิมิตกับท่านพระเจ้าจะให้เวลาอย่างเพียงพอกับท่านอาเมนไหมครับนี่คือสิ่งที่อยากจะหนุนน้ำใจท่านพี่น้องครับเมื่อเราทำงานที่พระเจ้า มอบหมายให้เราทำมันก็จะเหมาะกับเชฟของเราเพราะพระเจ้ารู้ดีใช่ไหมครับว่าของประทานเราคืออะไรความสามารถเราคืออะไรบุคลิกภาพของเราเป็นยังไงนะพระเจ้าทรงรู้ดีทุกอย่างพระเจ้าก็เลยมอบหมายงานของพระองค์ที่เหมาะกับเราแต่ละคนนะครับอย่าไปอย่าไป อิจฉางานของคนอื่นอย่าอย่าไปอยากทำงานของคนอื่นนะทำงานของเราที่เราได้รับมอบหมายอย่างดีที่สุดถ้าพระเจ้าให้เป็น full time ก็อย่าไปอิจฉานักธุรกิจถ้าพระเจ้าให้เป็นนักธุรกิจก็อย่าไปอิจฉา full time ผู้ที่พระเจ้าเต็มเวลาแล้วก็ถ้าพระเจ้าให้เป็นผู้ประกาศก็อย่าไปอิจฉาคนที่มีโบสถ์ใหญ่ถ้าพระเจ้าให้เป็นศิษยาภิบาลก็อย่าไปอิจฉาคนที่เป็นผู้ประกาศเราต้องรู้สึกว่าเราเนี่ยครับได้รับงานที่จากพระเจ้าและทำอย่างดีสุดและมีความสุขและมีความชื่นชมยินดี ถ้าเราทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำเราจะมีความชื่นชมยินดีเราจะมีสันติสุขเราจะไม่เครียดเราจะไม่กดดันงานผมเยอะแยะเลยครับในใส่หมวกหลายใบมากแต่ว่าเพราะผมรู้ว่าพระเจ้าเรียกให้ผมทำงานนี้คือการบุกเบิกและก่อตั้งคริสตจักรผมก็เลยมีความสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานของคริสตจักรของตัวเองไม่ว่าจะเป็นทำงานของในภาคใต้หรือไม่ว่าจะเป็นการทำงานในภาพรวมของทั้งประเทศในการตั้งคริสตจักรนะครับมีงานเยอะมากเลยครับแต่มีความสุขมีความชื่นชมยินดีและไม่เครียดด้วยครับเพราะอะไรฮะเราทำในสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเราทำพระเยซูสุภาพและใจอ่อนน้อมพระองค์จะมอบงานที่เป็นฮะเหมาะสมให้กับเราพี่น้องครับไม่มีงานที่มากเกินไปหรือไม่มีงานที่หนักเกินไป ถ้าเป็นงานที่พระเจ้ามอบให้กับเรามันจะพอดีแอกของพระองค์ก็เหมาะสมกับเราแต่ละคนและเวลาที่ให้ก็เพียงพอสำหรับการทำงานให้สำเร็จไม่มีที่บอกว่าไม่มีเวลาพอนะครับถ้าไม่มีเวลาพอเมื่อไหร่อาจจะเหมือนกับที่ริกวอเรนบอกคือ เราไม่ได้ทำในสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำหรือเปล่าแต่เราทำในสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำหรือเปล่าคนที่พูดประโยคนี้แล้วก็ผมก็จำได้ก็คือท่านศาสนาจารย์ดอกเตอร์วีรชัยโกแวร์อดีตประธานสหกิจคริสเตียนที่ได้จากไปอยู่กับพระเจ้าแล้วท่านบอกว่าทำในสิ่งที่พระเจ้า ให้ทำอย่าทำให้พระเจ้าเขากำลังมีความหมายว่าเราอย่าไปคิดเอง เออเองว่างานนี้คืองานที่เราจะทำให้พระเจ้าแต่เราต้องอธิษฐานแสวงหาพระเจ้ารู้ว่าพระเจ้าให้เราทำอะไรเพื่อพระองค์เพื่อที่ว่าเมื่อเราได้ทำงานที่พระองค์ให้เราทำแล้วมันจะมีความสุขมันจะมีความชื่นชมยินดีมันจะไม่รู้สึกกดดันมันจะไม่เหน็ดเหนื่อยมันจะมีสันติสุขเพราะอะไรได้ทำในสิ่งที่พระเจ้าให้ทำถ้าพี่น้องได้ทำในสิ่งที่พระเจ้าให้ทำพี่น้องจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอย่าลืมนะครับ เอาแอกของพระเยซูแบกไว้อย่าลืมนะครับถ้าเปรียบเทียบนะครับแอกก็คือภาระของพระเจ้าแอกก็คืองานรับใช้ของพระองค์นะครับแอกก็คืองานหนักที่วัวและควายนะครับเมื่อแอกไปวางอยู่บนคอของมันเมื่อไหร่มันรู้เลยว่าถึงเวลาแล้วที่มันต้องทำงานให้กับเจ้านายแล้วแต่ถ้าไม่มีแอกวางอยู่บนคอมันก็จะถูกล่ามหรือปล่อยให้กินหญ้าข้างๆทางมันก็จะบอกอตอนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนแต่ว่าเมื่อใดก็ตามแอกวางบนคอก็เป็นเวลาแห่งการรับใช้พระเจ้าพระเยซูบอกนะครับ เราเป็น ผู้รับใช้ของพระเจ้า เราเป็นสาวกของพระองค์เราต้องแบกแอกของพระองค์งั้นคริสเตียนทุกคนมีแอกมีงานรับใช้ที่พระเจ้าใส่ไว้เราไม่ได้รอดแล้วรอดเลยแต่เรารอดแล้วเพื่อรับใช้พระเจ้าด้วยขอพระเจ้าหนุนใจท่านในวันนี้นะครับรับแอกที่พระเจ้ามอบให้กับท่านเช็คดูว่างานที่ทำอยู่นี้เป็นงานที่ท่านทำให้พระเจ้าหรืองานที่พระเจ้าให้ท่านทำให้เราไปถามกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้ได้เรียนรู้ว่าเราควรจะทำงานที่พระเจ้าให้เราทำไม่ใช่ทำเพื่อพระองค์เพราะว่าถ้าพระองค์ให้เราทำงานอะไรพระองค์จะให้งานอย่างเหมาะสมแอกที่เหมาะสม เหมาะกับบุคลิกภาพของเราเหมาะกับของประทานของเราและมีเวลาเหลือที่จะทำงานนั้นสำเร็จอย่างพอเพียงขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรเราที่จะตรวจ เช็คสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้ว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำหรือไม่เราสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะถามเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บป่วยลูกาบทที่เก้าข้อหนึ่งข้อสองบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานสั่งด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บวันนี้เราขอสั่งในนามพระเยซูให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากร่างกายทุกร่างกายที่กำลังฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ในขณะนี้ ในนามพระเยซูอาเมน อย่าลืมนะครับซ้ายมือของท่านมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือท่านถ่ายรูปท่านจะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์ในฝ่ายวิญญาณของท่าน วันนี้ถ้าท่านฟังมานาจารย์ใหญ่จบแล้วท่าน นึกถึงเพื่อนบางคนที่ยังไม่มีได้ไหมครับแล้วส่งลิงก์มานาจารย์ใหญ่ไปให้เขาให้เขากดนะครับติดตามเพราะว่าทุกๆวันตอนเก้าโมงเช้ายกเว้นวันอาทิตย์เขาก็จะได้ฟังนะครับมานาจารย์ใหญ่นะครับถ้าเกิดเขามาฟังตอนเก้าโมงเช้าไม่ได้เพราะเขาติดธุระเขายังสามารถมาฟังได้ตลอดทั้งวันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีเตือนใจเขาพระเจ้าอาจจะพูดกับเขาในบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะกำลังจะเกิดขึ้นกับเขาในวันนั้นเขาก็จะได้เตรียมตัวรับได้เราได้มีมานาจารย์ใหญ่นะครับอยู่ประมาณ หนึ่ง พันสี่ร้อย ตอนแล้ว ที่เต็มไปด้วยหัวข้อต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องอย่างมากมายนั้นก็อยากให้พี่น้องนะครับได้ฟังมานาจานใหญ่และได้ส่งมานาจานใหญ่ในหัวข้อต่างๆที่พี่น้องคิดว่าเหมาะสมไปให้กับคนอื่นๆบางทีเราอยากจะเตือนเขาแต่เรากลัวว่าถ้าเตือนเขาแล้วจะสูญเสียความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันงั้นเราก็ไม่กล้าเตือนไม่กล้าเตือนด้วยคำพูดของเราก็เอามานาจานใหญ่ไปเตือนเขาได้เลยครับอาเมนไหมครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว
อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข